โอ
ช้อน้ น้องก็อย่าเพิ่งกินลูกใส่ช้อนนะคะ
ชอบ
ขอบคุณค่ะพ่อลูกด้วย
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
โอ้กับข้าวน่ากินมากเลย
เย็น
อันเบิร์ดกินต้องกินให้หมดนะลูก ค่อยๆกินก็ได้
ใช่อายนะ
มีสามคนมันไม่ได้
กินค่ะกินค่ะไม่กิน
กินเลยค่ะ ไม่ต้องอายไม่ต้องอาย
อร่อยไหม
ขอบคุณค่ะด้วย
ร้านใส่ทอดลูกแล้วใส่มือก็เนี่ยมันไปยับเสือ ใส่ทอด ทอดจับ
อุ้ยลูกผู้กินเนี่ยกินเนี่ยผู้กินก็บ่กิน จะประกาศได้ว่าเมื่อวันจันทร์มามาโรงเรียน ผู้เหงาแย่ นี่ไม่ผ่านหลายคน
กินเลยเบิร์ดที่หลังวัน
Cheers
ว่ามันก็โลนี่หรอ
Cheers
ผู้น้อยบ่มากินมักกะโรนี่บ่
เรื่องกินของแม่
ของไม่ใช่ของเนื้อหน้าของพี่ของขวัญ ไม่ของพี่เหรอหน้าของ
ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงเป็นที่รักของทุกคนนะคะ เป็นเด็กดีของพ่อแม่เรียนหนังสือเก่งๆอ่ะเป่าเลยค่ะ
เอาอีก
โอ้ยเที่ยง
เอาอีกเอา
เป็นลมแล้วเจ้าบาน
เอ้า
เทียนบ่ได้
เที่ยวโบราณแล้วมันเที่ยว
เพื่อนก็ได้ เทียนแกงคน
เที่ยว เที่ยวแก่คนวิ่งมา
พี่ของเป่าฝน
เจ้าแล้ว
นั่นไงไม่โดนเลย เอาเอาเอาทำไมมันไม่ดับ
เอาบ่รับบ่ได้กินเด้
เหนื่อยแล้ว
เอาบน เออดับแล้ว
โอเค ขอบคุณปู่ ขอบคุณปู่ จุ๊บปู่ด้วย
ครับ
อ้าปู่ชื่อให้นะเนี่ยจุ๊บปู่ก่อนเลย
เป็นเด็กดีนะลูกนะ เอาออกเอาออกเทียนไทยบานนี่
กู้ปานเมื่อวานนี้กู้ปาน
เออให้กู้ปลาไทยบานนี่
เพื่อนอยากกินไหมคะ พี่ขวัญมาฝั่งนี้ค่ะหนูกินน้ำกันลูกหลานคนไหนกินน้ำกันบ่ลูก
สองคนนี่กินน้ำกันได้นี่เด้อแต่อย่าเพิ่งกินนะ
เดินอีกลูกเดินเดินเดินมาฝั่งนี้ค่ะ เดินมา ตรงนี้ค่ะตรงนี้ค่ะ
น้อย
หนูนั่งลงก่อนลูก
แต่แต่อย่าเพิ่งกินนะ อันนี้ก็สองคนนี่ก็สองคนนี่สองคนนี่เด้ออย่าหากินเด้อเด้อเดี๋ยว
น้าพี่กินกับนี่เด้อลูกแม่จะยกไปผู้เดียวที่เราลูกกินน้ำกัน
แล้วก็อันนี้เก็บไว้ เก็บไว้อยู่บ้าน
อ่าโอเค
เดี๋ยวล่ะนี่กินด้วยกันกัน
เวลากินลูก
อ่ะกินลูกกินตักกินเลยลูกนี่ตักกินเลยค่ะ
พี่ขวัญ
พี่ขวัญมองกล้องหน่อยลูก เรียกก็บอกกิน เรื่องผู้ใดก่อนหน่อย
โอเคทุกคน ภารกิจ <laughs> เลี้ยงอาหารกลางวันน้องๆ เด็กๆ แล้วก็เป่าเค้ก birthday ให้ลูกสาวนะทุกคน <laughs> โอเค เสร็จภารกิจ เดี๋ยวสักพักน้องๆเขาก็จะนอนกันแล้ว เป็นเด็กนี่ก็ดีนะทุกคน ไม่ต้องมีอะไรให้คิดมากเยอะแยะ สบายสบาย มีคนดูแล <laughs> โตมาก็เนี่ย อย่างเราๆนี่แหละทุกคน วันๆพันเรื่อง <laughs> โอเค สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้แหละทุกคน เป็นคลิปสั้นๆเนาะ เอาไว้ เก็บไว้เป็นความทรงจำเล็กๆ ไว้ดูตอนแก่ทุกคน <laughs> ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด ถูกใจให้ผมหน่อยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ขี่เร็วไม่ได้ทุกคน ถนน ไม่ดี